ເຮັດຄລິບຕິກຕັອກເຂົາเจ้า.
กราบสำบายดีและสวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับผม 22 นะครับผม นี่บ่าวปีเตอร์ออกมาจากถนนสถานีคลองถมนะครับ อันนี้ก็จะถึงอโศกนะครับ ว้าว บ่าวปีเตอร์เดินตามฟุตบาทนะครับท่านผู้ชม เห็นบรรยากาศดีมากวันนี้นะครับผม บรรยากาศดีจังเลยครับผม ฟ้าครึ้มๆ นะครับ แต่ว่าฝนตกไปแล้ว แต่หยุดตกแล้วนะครับตอนนี้เนาะ ก็เดินปกตินะครับผม ข้างบนจะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับท่านผู้ชม โอ้ สวยงามนะครับผม เบิ่งเอาพี่น้องครับผม นี่เห็นบ่ รถไฟ ก็เสียงดังก็ขออภัยนำเด้อครับผม บ่าวปีเตอร์ก็บ่ได้ใส่ไมค์นะครับเนาะ ก็บ่าว ไปพี่น้องไปรับชมเลยครับผม ก็มีพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ พากันเดินชมบรรยากาศนี่นะครับ นี่เป็นสะพานลอยนะครับ นี่สุขุมวิทซอย 18 นะครับ นี่บ่าวเตอร์อยู่นี่นะครับผม โอ้ย รถพี่น้องเอ้ย เยอะมากเลยครับผม นี่ฟุตบาทพี่น้อง มีต้นไม้รอบๆ พี่น้องเอ้ย เต็มเลยครับ ข้างหน้านี่ขายเสื้อผ้านะครับ นี่นะ เนี่ย บ่าวปีเตอร์พากันย่างชมบรรยากาศนี่นะครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็พระราม 4 นะครับ ถ้าตรงไปก็เพลินจิตนะครับผม เห็นบ่ครับ อ๋อ อุ้ย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คลองเตยนะครับผม ถนนราชดำรินะครับ ราชดำริ อันนี้ อ๋อ บ่าวปีเตอร์ก็มาฮอดสถานีรถไฟ BTS อโศกเลยพี่น้องครับผม ว้าว
เนี่ยไปใช้มาดิ
พูดแล้ว
เดินไปทางไหน
เดินตามสกายวอล์กไปไอ้ตามมันฟุตบาทเลย
ฟุตบาท
แม่นอ๋อพี่น้องครับผม
สกายวอล์กอโศก
แม่นสกายวอล์กอโศกนี่เป็นสถานีข้างหน้า บ่นี่พี่น้อง อุ้ยรถพี่น้องเอ้ย อ๋อสวยงามจริงๆครับ นี่ถนนเมืองไทยนะครับผม อ๋อ มีซื้อลอตเตอรี่เลยพี่น้องครับผม ว่าได้จะมีโชคเนาะมื้อนี้ นี่ล่ะพี่น้อง เจอบ่าวมินมาซื้อนะ
รางวัลที่หนึ่งเขาก็อยากได้
นี่แหละกำลังซื้อลอตเตอรี่อยู่นะครับ พ่อค้าแม่ค้าสวยๆ งามๆ เนาะ มาขายลอตเตอรี่ริมถนนพี่น้องเอ้ย รวยๆ เด้อพี่น้อง โอ้โห พี่น้องครับ มาอัปเดตถนนเมืองไทยพี่น้องครับ อันนี้อโศกนะครับผม สถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ อโศกพี่น้อง สวยงามจริงๆ โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง ตึกแข็งแรงมากนะครับ มาถ่ายบรรยากาศและมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ถนนเมืองไทยสวยงามและสะอาดมากๆ เลย ตอนนี้บ่าวปีเตอร์อยู่ที่บนสกายวอล์กนะครับผม บ่าวปีเตอร์จะเดินตามถนนแล้วก็สกายวอล์กนะครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผม สวยงามจริงๆ นะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นสวนเบญจกิตินะครับผม บ่าวปีเตอร์มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อครับ
สวนหยังนี่
สวนเบญจกิติ แม่น ป๋า พี่น้องครับ ถนนเมืองไทยพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ แต่จะสวยงามขนาดนี้พี่น้องครับผม เห็นบ่พี่น้อง ตึก โอ้ย แม่น โอ้ย พี่น้องครับ ไอ้สวยงามขนาดนี้นะครับ เบิ่งพี่น้องถนนเมืองไทยนะครับ หลายเลนอยู่ครับผม โอ้ย บ่าวปีเตอร์มาฮอดสวนเบญจกิติแล้วพี่น้อง อะไรจะสวยงามวันนี้ โอ้ย บรรยากาศเย็นดีเนาะ บรรยากาศเย็นดีขนาดเลยนี่ บ่ กลางคืนนี่แฮงงามกว่านี้ แม่น เฮาสิไปพุ้นเด้นี่ พุ้น ไปพุ้นเด้นี่ สวนประชุมนั่นอยู่พุ้น หอประชุมอะ
เบญจกิติเนาะ
แม่น เบญจกิติ โอ้โห ฮะ แม่น รอบๆ นั้นจะมีดอกไม้นะครับท่านผู้ชม รอบๆ จะมีดอกไม้ ห้องน้ำอยู่โน่น บามิน เจอแล้ว โอ้ กลางคืนนี่น่าจะมีไอ้ตรงนั่งเล่นเนาะ แถวนั้น นี่จะพาชมตอนกลางวันนะครับ สวนเบญจกิตินะครับผม ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวมันไม่ค่อยมีนะ น่าจะมีตอนค่ำๆ นะครับ เพราะว่าจะออกวิ่งกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยนะครับ วิ่งนะครับ นี่บ่าวปีเตอร์ก็จะมาอัปเดตตอนกลางวันนะครับ โอ้ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องเอ้ย เย็นจ่อยๆ นะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์ถ่ายรอบๆ ให้เบิ่งพี่น้องครับผม นี่ อ๋อ อะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้อง เย็นดีพี่น้องเอ้ย
บอกเขาเอิ้นหยังนี่ บึงหยัง หนองหยังนี่
ฮะ
หนองหยังนี่
โอ้โห มีสาวๆ มาถ่ายรูปกันนะครับผม ป้า สวนเบญนะครับ ตอนนี้ก็ 12 โมง ยังมีสาวๆ อยู่นะครับผม อ๋อ นี่เห็นไหมครับผม พากันถ่ายรูปกันนะครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับ
เฮ็ดคลิปติ๊กต็อกเขาเจ้า